สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสนใจแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่ อาเรียง ราบิโอครับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของยูเว่ครับพร้อมที่จะพิจารณาทุกทางเลือกอย่างจริงจังหลังจบศึกเวิลด์คัพในรอบนี้ครับ ราบิโอครับเหลือสัญญากับยูเว่ฤดูกาลสุดท้ายแล้วนะครับคาดว่าจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกแต่กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ยืนยันไม่ปิดโอกาสทุกโอกาสครับรวมถึงอยู่ในตูรินต่อไปด้วย ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกือบคว้าตัวราบิโอไปร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับแต่นักเตะนั้นปฏิเสธข้อเสนออย่างไรก็ตามครับอดีตกองกลางเปแอสเชรายนี้ไม่ได้ปิดโอกาสในการเล่นอังกฤษซีซั่นหน้าผมรู้สึกถูกดึงดูดโดยฟุตบอล ในลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและธรรมชาติการแข่งขันสูงราบิโอในอดีตเคยอยู่ในทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวกับ อี เอส พี เอ็น ครับ ผมรักช่วงเวลาของผมที่นั่นแม้ว่าผมยังเด็กก็ตามครับผมชอบวัฒนธรรมและการใช้ชีวิตครอบครัวของผมก็เช่นเดียวกันครับผมไม่ได้เมินเฉยต่อการเล่นฟุตบอลในอังกฤษแต่จะมีทางเลือกหลายทางให้พิจารณาผมยังไม่ได้คุยกับยูเว่เรื่องอนาคตเพราะตอนนี้เริ่มต้นฤดูกาลที่ยากลำบากบวกกับมีฟุตบอลโลกเข้ามาด้วยผมต้องการสมาธิหลังจบฟุตบอลโลกนะครับผมจะเริ่มคิดถึงเรื่องของอนาคตของตัวเองอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ปีศาจแดงนั้นนะครับอาจจะเล็งนะครับในส่วนของในตลาดรอบมกราคมนี้นะครับส่วนจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับก็ต้องติดตามว่าท้ายสุดแล้วนะครับมันจะจบลงอย่างไรครับนี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ